สวัสดีครับ คลิปนี้มาลับมีดด้วย accu sharp กันนะครับ อันนี้เป็น accu sharp อันนี้ครับ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ จะเป็นสำหรับลับมีดนะครับ ก็การลับนะครับ ก่อนอื่นเราก็ test ก่อนนะครับ ก็หากระดาษมาตัดดูครับ ที่มันมีความหนาสัก 90 กรัมนะครับ กำลังดี ก็ไม่คมมากนะครับ เดี๋ยวลองลับกันดู ก็วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งตรงๆครับ ลูดไปเลย ตั้งอย่างนี้ครับ ตั้งแบบตรงๆอย่างนี้เลย นะครับ มันก็จะมีเศษออกมา เยอะอยู่ครับ เพราะว่าไอ้ที่ลับอันนี้มันจะค่อนข้างคมอยู่ ก็เดี๋ยวลับใหม่นะครับ มันก็เริ่มคมขึ้นมา แต่จริงแค่นี้ก็พอนะครับสำหรับใช้งาน เพราะว่าถ้าคมมากอ่ะ คือรับโชว์ไว้รับกระดาษเนี่ยมันเอาไว้โชว์ครับ แต่ถ้าเวลาใช้งานจริงๆอ่ะ ถ้ามันคมมากอ่ะ เวลาเราใช้งานอ่ะ มันก็ต้องรับบ่อย เพราะว่าเหล็กปลายมันจะบาง มันก็จะไม่ค่อยทนทาน ก็แนะนำว่าก็รับตามสมควรนะครับ แต่นี่ผมทำให้ดูเพื่อให้เห็นว่า มันสามารถรับให้มันได้คมได้จริงๆ อันนี้คมแล้วครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ลองฝึกดูนะครับ ถ้ารับตรงๆแล้วยังไม่ได้อะก็เดี๋ยวจะมีท่าอื่นสอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ